ชึบชึบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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  โอ้ เออกินท่าเหล็กแล้วดาโด อย่าแกล้งพี่ดาโด ก็บอกบัวบานอย่าแกล้งน้อง สวัสดีครับวันนี้พบกับเราช่อง Elephant Thailand นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ฝนตกนะครับตั้งแต่ประมาณสักตีสี่ตีห้านะวันนี้ โอ้โหโตดังมากเลย แล้วดู ช้างของเรา ดูสิ อากาศแบบ สุดยอดครับ อากาศดีอากาศดี นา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  นั่นเนาะนั่นเนาะนั่นเนาะ นั่นเนาะนั่นเนาะ นั่นเนาะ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  เสียงอึ่งลูกเสียงอึ่งลูก แล้วก็มาดูช้างตกมันเราดีกว่า ช้างตกมันเรา โอ้โหไหลย้อยๆไปปล่อยเลยนะครับดูจาก ฝั่งนู้นจะกินหัวแล้วนะครับผมพี่น้องอ้า ไม่เอาไม่เอา อ้า เฮ้ยไล่ตามมาแล้ว อาการของช้างตกมันของเราวันนี้ก็ยัง ผมว่าปกตินะครับ ดูครับฝนแรงมากครับ ตอนนี้ไปทำใส่เขาไปทั่วครับดูละเออ แต่พอดูตรงนี้ลูก ตัวขมับเนี่ย โอ้โห วันนี้เนี่ยไหลไหลย้อนย้อนเลย ไหลย้อยๆเลย ไปดูฝั่งนี้อีกดิ อ๋อฝั่งนี้นอนเล่นนะครับมันก็จะจางๆนิดนึง เอ๊ะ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 อ้วน เอ๊ะเอ๊ะ โอ้สูงมากครับ เอา เฮ้ย เจลำตอนแรกนึกว่าเจลำหาย อ๋อเขาเอาไปผูกตรงนู้น เอออยากกวนนะครับพอดีเห็น ควานช้างเข้ามากวาดขยะนะครับบัวบานก็จะกวน ที่หัวมาได้มาได้ไหมเนาะนี่ ที่หัวของบัวนี่ ไอ้เหี้ย ไอ้ชึบชึบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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  โอ้ ส่งพลังมากลูก ดูบรรยากาศนะครับ ถือว่าตก ตอนแรกนึกว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ที่ไหนได้ยังอยู่หน้าฝนอยู่ ดู ตกจนน้ำเต็มเลยนะ นี่ถ้าไม่มี สันเขื่อนตรงนี้นะฮะ น้ำก็คงจะท่วมมาหาพี่บัวนะ ถ้าฝนตกไม่สาดเนี่ยน้ำก็จะ ไปออกทางข้างนี้นะครับ ทางข้างเขื่อน แล้วก็ไปนี่ไปนี่เอาใครมาทำอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  ของขึ้นยังไงวะไอ้นี่วะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดว่ะ อยู่เป็นเพื่อนไอปีดแป๊บหนึ่งนะ ไม้กระสั่นอยู่ในรถ อันนี้ถือถือไม้เปล่าเอา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออดูครับ นิ่งเลยนิ่งเลย เช้านี้นิ่งเลย เอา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 เคาะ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  เอาเร็ว เคาะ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  เออกินท่าเหล็กแล้วดาโด อย่าแกล้งพี่ดาโด ต้องบอกบัวบานอย่าแกล้งน้อง เอ้า แม่บอกบัว พี่น้องไพลี ดูแม่บอกบัวสิ แม่บอกบัวเล่นตุ้มเป้แล้ว โจก โจก โจกดูด ดูดโจก อากาศเย็นมากครับหนาวมาก บัวบัว ปีดปีดกับบัวนะ บัวกำลังหาเรื่องไอ้ปีดอยู่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คอเร็วคอเร็ว คอเร็ว คอเร็วคอเร็ว คอเร็ว คอเร็ว <laughs> คอเร็วคอเร็ว น้ำก็ไม่ท่วมนะครับ ตรงบริเวณตรงกลางน้ำไม่ท่วมครับ แต่ว่าน้ำไม่ท่วมนู่น ของเกษตรการนู่น งานเข้าเลยพี่น้อง เกษตรการแคลแคลเกษตรการงานเข้าเลยนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นที่ระบายน้ำเนอะตรงบริเวณนี้ โรงพิแซมไม่โดนน้ำเลย สักนิดเลยฮะ วันนี้ช่างก็คงมาเหมือนเดิมแล้วมั้ง เพราะว่าฝนตกช่างก็ไม่มาทำงาน แต่ก็ทำงานข้างในได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าช่างจะมาหรือเปล่า ช่างก็คงไม่มาแหละ เละ ฝั่งนู้นเละ น้ำเข้าลงเมลอน คือมันต้องเอาออกนะครับเอาดินออกมา ไว้เฉลี่ยเฉลี่ยฝั่งนี้นะ เพราะงั้นในน้ำท่วม ไปฝั่งนู้นเยอะแยะแย่เลย ส่วนโรงช้างก็ดีนะครับไม่ท่วม แต่ถ้าฝนสาดก็มีเข้ามาบ้างไม่แน่นะ ถ้าฝนสาดก็จะมีเปียกบ้างนิดหน่อยนะ ตาม ตามที่อันนี้อ่ะนะ โอเคนะครับก็วันนี้ตอนช่วงเช้าฝนตกหนักนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ดูบรรยากาศตอนเช้ากันด้วย สวัสดีครับ